สิบ อันดับสถานที่ที่สวยที่สุดในโลก สวัสดีคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดู สิบ สถานที่ที่สวยที่สุดในโลกสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวสายท่องเที่ยวทั่วโลกต้องห้ามพลาด พวกมันเป็นที่ที่น่าทึ่งมาก เปิดหูเปิดตา พวกมันทำให้เราอ้าปากค้างได้เลย ถ้าเราได้เดินทางไปสถานที่ที่ที่นี้ และนี่คือ สิบ อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดในโลก ก่อนที่เราจะมาชมวิดีโอ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe กดสับกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆ ในการจัดอันดับทุกสิ่งทุกอย่างทั่วโลก เรามาดูสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลกที่ธรรมชาติมอบให้ อันดับที่ สิบ พาราวันไอซ์แลนด์ ลองนึกดูสถานที่ที่ซึ่งมีสีสันที่ผิดจากธรรมชาติอย่างเข้มข้นเป็นสีสันของธรรมชาติที่มีความเข้มที่สุดที่มีอยู่จริง โดยสถานที่แห่งนี้มีแนวหินหยักที่ดูเหมือนถูกผลักดันไปสู่น้ำทะเลที่ใส ล้อมรอบด้วยทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์และป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และคุณคงนึกถึงปาลาวันเกาะแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ได้รับการโหวตว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกมากกว่าหนึ่งครั้ง ด้วยชายหาดที่สวยงามและยังติดอันดับโลกอีกด้วย เป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่แห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันเหมือนในการ์ตูนที่เหมือนในภาพวาด วาดให้มีชีวิตชีวาสามารถเข้าถึงได้โดยเครื่องบินหรือทางเรือ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลากหลายชนิด เซลจาเลนเอสซอฟ เป็นสถานที่หนึ่งที่มีน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดในไอซ์แลนด์ และติดอันดับน้ำตกที่สวยที่สุดในโลก เป็นน้ำตกส่วนหนึ่งของแม่น้ำเชลจารัน และมีน้ำตกที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟุต หรือ หกสิบ เมตร ได้รับน้ำจากธารน้ำแข็งภูเขาไฟเอยาฟยาลาโจกุล ดินแดนแห่งนี้สายรุ้งที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากสายน้ำตกเชลยาลันฟอสมีโบนัสอีกเพิ่มเติมคือ เขามีถ้ำที่อยู่หลังม่านของน้ำตก ที่สวยสำหรับสถานที่ของน้ำตกเป็นสถานที่ที่เข้าถึงได้ง่าย และก็ห่างจากถนนสายหลักเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็เข้าถึงสถานที่ที่น่าทึ่งอันนี้ได้อย่างง่ายดาย อันดับที่แปด ปาวิเลส National Park หนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นมรดกโลกขององค์กรยูเนสโกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อุทยานแห่งชาติพาเวเลสมีเนื้อที่มากกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน เอเคอร์ หรืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำตก เส้นทางเดินป่า และหุบเขาหินปูน ทะเลสาบยังมีสีสันสดใส เป็นอาหารจานหลักของสวนสาธารณะ ทะเลสาบยังมีสีสันสดใสสวยงาม เต็มไปด้วยผืนป่าสีเขียว พิริเซ่ประกอบด้วยทะเลสาบ สิบหก แห่งที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งเปลี่ยนสีได้เนื่องจากมีแร่ธาตุและแสงจากดวงอาทิตย์ อันดับที่ เจ็ด แองกาดีเบนจิล ตั้งอยู่ชายฝั่งทางใต้ของประเทศโปรตุเกส อัญมณีริมทะเลแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นฐานที่การประมง แต่ทุกวันนี้ถ้ำทะเลเบนาจิลดึงดูดนักท่องเที่ยวจากรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่เข้าถึงได้ดี และเข้าถึงได้ด้วยเรือคายักหรือจากการว่ายน้ำ แต่คุณจะว่ายน้ำไปคุณก็ต้องมีความพยายามที่เยอะพอสมควร ด้วยความงามที่ไม่อาจจะหยั่งรู้ได้ เช่น อาสนวิหารอันยิ่งใหญ่ที่ทำด้วยฝีมืออันศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ ถ้ำธรรมชาติที่มีกำแพงหินทรายเนียนละเอียด และช่องรับแสงที่ผุกร่อน แค่สิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรารู้สึกตัวเล็กและไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าธรรมชาติ และยังได้รับการปกป้องเหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ อันดับที่ หก หน้าผาของเมอร์โฮ ที่ถูกรื้อถอนในช่วงสงครามนโปเลียน ทุกวันนี้สิ่งเตือนใจเพียงอย่างเดียวถึงการป้อมปราการที่ได้รับการตั้งชื่อว่าเป็นหน้าผาอันงดงามเหล่านี้ คือหอนาฬิกาเก่าที่มีความสูงถึง สามร้อยเก้าสิบ ฟุต หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จนถึงความสูง เจ็ดร้อยสอง ฟุต หรือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร ลงไปบริเวณชายฝั่ง หน้าผาเป็นที่อยู่ของนก สามหมื่น ตัวจาก ยี่สิบ สายพันธุ์ รวมถึงนกพัฟฟินแสนน่ารักที่มองไปทางทิศทางใดให้ทัศนียภาพของทิวทัศน์ในฝันของชาวไอริชด้วยเช่นกัน รวมถึงเทือกเขา สิบสอง หมู่เกาะอารันและเทือกเขาเติร์ก อันดับที่ ห้า The Great Barrier Reef และ Windhaven Beach โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างจากสิ่งมีชีวิต The Great Barrier Reef สร้างด้วยประมงปะการัง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาพันธุ์ ตั้งแต่ปลาวาฬโลมา ปลาการ์ตูน ไปจนถึงเต่าหนังและม้าน้ำเก้าชนิด ยิ่งไปกว่านั้น หาดไวท์เฮเว่นในบริเวณใกล้เคียงยังเป็นชายหาดที่สวยงาม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแห่งหนึ่งของโลก ชายฝั่งเรียงรายไปด้วยทรายซิลิก้าสีขาวบริสุทธิ์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่กักเก็บความร้อน ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะเดินเล่นบนชายหาดได้อย่างสบาย และทำให้เท้าของคุณไม่ร้อน อันดับที่ สี่ แคนยอน รู้จักกันว่าในนาโฮวาเป็นสถานที่ที่มีแหล่งน้ำไหลผ่านโขดหิน ละมั่งแคนยอนมีความสง่างามมากกว่าชื่อของมัน เป็นผลจากฝนและน้ำท่วมนับพันปี กัดเซาะและกัดเซาะทางเดินเข้าไปในหินทรายนาวาโฮอย่างราบรื่น แต่กำแพงหุบเขานั้นสถานที่ที่น่าสนใจเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ลอดผ่านหุบเขาและสร้างรูปลักษณ์ของไฟ เป็นแสงคล้ายๆแสงไฟที่ลอดผ่านหุบเขา โดยธรรมชาติแล้วฤดูร้อนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชม เนื่องจากมีแสงสว่างเพียงพอและน่าสนใจยิ่งขึ้น อันดับที่สาม อีวาโซ อีวาโซเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติสมัยใหม่ของโลก ระบบน้ำตกที่น่าทึ่ง น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนอาร์เจนตินาและประเทศบราซิล เอวาแปลว่าแม่น้ำขนาดใหญ่ในภาษาพื้นเมือง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถเข้าถึงได้จากสามประเทศที่แตกต่างกัน เมื่อพิจารณาจากความใกล้ชิดกับประเทศปารากวัย เพิ่มเติมเพราะบางสิ่งสวยงามมาก น้ำตกขนาดเล็กที่มีห่วงโซ่อาหารอย่างมีประสิทธิภาพในสถานที่ที่นี้ ส่วนแบ่งของแม่น้ำสิงโตไหลผ่านช่องว่างรูปตัวยูที่เรียกว่าคอปีศาจ ทะเลสาบมอเรน ตั้งอยู่นอกหมู่บ้านทะเลสาบหลุยในอุทยานแห่งชาติแบมแฟงไปเพียง เก้า ไมล์หรือ สิบสี่ กิโลเมตร มองเห็นทิวทัศน์ของเทือกเขาล็อกกี้ ทะเลสาบจึงได้รับอาหารจากแหล่งธารน้ำแข็ง ทะเลสาบดอกไม้สีฟ้าแห่งนี้เคยปรากฏอยู่ในธนบัตร ยี่สิบ ดอลลาร์ของประเทศแคนาดา ซึ่งได้รับมุมมองเดียวที่มีชื่อเล่นว่ามุมมอง ยี่สิบ ดอลลาร์ตามธนบัตรนั่นเอง ทะเลสาบแห่งนี้เป็นแห่งหนึ่งในสถานที่ที่มีการถ่ายภาพมากที่สุดของประเทศ ซึ่งเป็นที่นิยมของนักเดินป่าอย่างไม่น่าแปลกใจ ยอดจะถึงปลายเดือนมิถุนายน แต่นักท่องเที่ยวสามารถชมเทือกเขาร็อกกี้หรือภาพสะท้อนบนทะเลสาบได้เกือบตลอดทั้งปี ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวอันดับที่หนึ่งของเรา นี่คือการกล่าวถึงอันทรงเกียรติ อันดับที่หนึ่ง ซาร่าเดยูเน่ ชวนให้นึกถึงยุโรปอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งเหล่านี้คือที่ราบเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชวนให้นึกถึงครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ตารางไมล์ หรือ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลสาบที่เหมาะสมอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ปัจจุบันแฟลตนี้สร้างจากชั้นเกลือ ยี่สิบ พันล้านตัน ซึ่งอยู่ใต้นั้นระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสำรองลิเธียมของโลก ในแง่ของพืชพันธุ์และสัตว์ป่า สถานที่ที่นี้เกือบจะผิดธรรมชาติ ยังเต็มไปด้วยสารเคมี เช่นแมกนีเซียม โพแทสเซียม และบอแรกซ์ แต่ที่สำคัญกว่านั้นพวกมันมีความสวยงามอย่างน่าขนลุก